แล้วทำไมท่านไม่ตั้งกฎบ้างครับว่าใครร่วมคิดคบรัฐประหารอะไรอย่างเงี้ย ห้ามมาเป็นสมาชิกนักการเมืองห้ามมาเป็นนักการเมืองอีกไม่มีนะครับหลายประเทศเขาทำนะครับคนดีกันหมดเนี่ยทำไมไม่ระบุไปเลยครับว่าสมาชิกของพรรคการเมืองต้องเป็นภิกษุสงฆ์อย่างเดียวในชั้นอรหันต์ด้วย ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่พรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมจะ ขออภิปรายในฐานะสมาชิกเนื่องจากมาตรานี้มีการเพิ่มเติมจากกรรมาธิการนะครับโดยผมจะ ขอให้ความเห็น สนับสนุนท่านธีรชัยพันธุมาศนะครับสสปาร์ตี้ลิสต์ พรรคก้าวไกลนะครับในฐานะกรรมาธิการนะครับ เรื่องนี้นะครับมัน ผมก็อาจจะเป็นคนสุดท้ายที่อภิปรายมันก็มีเรื่องไม่มากครับมันก็คือเรื่องของแนวคิดระหว่างสองแนวคิดที่เราจะเปิด หรือเราจะปิด นะครับ ด้วยความเห็นของผมเองในฐานะที่ผมเป็นสสครั้งแรกแล้วก็แต่ได้มีความแก่ประสบการณ์เพราะได้มีโอกาสได้ทำการเมืองตั้งแต่ต้นทั้ง สองพรรคการเมืองตั้งแต่เป็นผู้จัดตั้งพรรคอนาคตใหม่นะครับตอนนั้นยังไม่มีชื่อเลยด้วยซ้ำจนมาถึงเป็นต่อเนื่องพรรคก้าวไกลก็ถือว่าเป็นคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ตั้งแต่แรกนะครับยังรอดอยู่ ยากครับในการทำพรรคการเมืองในการให้ใครมาสมัครสมาชิกมันยากโดยทุนเดิมของมันอยู่แล้วนะครับแต่เราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเราต้องการอยู่ในระบอบประชาธิปไตยที่มันแข็งแรง แล้ว อยู่อย่างแข็งแกร่งต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ต้องมีการส่วนร่วมของประชาชนให้มากที่สุดเพราะนั่นคือ สิ่งที่ประชาธิปไตยให้กับพวกเราครับการมีส่วนร่วมของประชาชน ในเรื่องของการมีส่วนร่วม ในการที่จะมามีส่วนร่วมนะครับในการปกครองประเทศเรา มีหลายประเด็นครับที่ ผมว่าควรจะออกเราลองมาคิดอย่างนี้ไหมครับว่าทำไมเราต้องการอย่างงู้นการอย่างนี้แต่มาคิดไหมครับว่าทำไมเราไม่เปิดให้หมด คือผมก็ไม่เข้าใจตั้งนานนะครับว่าทำไมต้องอายุ18ถึงจะเป็นสมาชิกพรรคการเมืองได้แต่หลายประเทศก็เอาสิ่งนี้ออกไปแล้วนะครับ การเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเนี่ย มันก็เป็นเพียงเข้าไปรวมกลุ่มกัน เขาไม่ได้หา มันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเด็ก15จะไปเป็นหัวหน้าพรรคได้ใช่ครับอันนี้ความเป็นจริงถึงแม้พรรคนั้นจะมีเด็กอายุ15เป็นหัวหน้าพรรค ถ้าเขาลงเลือกตั้ง หรือเขาเลือกกันในพรรคแล้วพรรคเขาเลือกนี่ก็คือประชาธิปไตยไม่ใช่เหรอครับ ตอนนี้ครับหลายๆท่านในรัฐสภาแห่งนี้ไม่มีความเชื่อมั่นในประชาชนเลย กลับดูถูกประชาชนด้วยซ้ำว่าการที่คนนู้นคนนี้จะมาเป็นอย่างคนในเรือนจำ กลับไปเหมารวมว่าเขาเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ยหนึ่งนะครับท่านไม่เชื่อใจระบบยุติธรรมของไทยและดูถูกระบบราชทัณฑ์ไทยว่าไม่สามารถนำคนดีกลับสู่สังคมได้ แล้วสองนะครับ ท่านยังดูถูกความเป็นมนุษย์ของหลายท่านที่เขาได้รับโทษมาแล้วซึ่งตรงนี้ผมมองว่า คือเขาได้ชดใช้กรรมในความผิดของเขามาแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับท่านประธานด้วยความเคารพนะครับว่า ในเรือนจำในยุคนี้นะครับในเรือนจำ หรือในค่ายทหารเนี่ยมีคนดีคนเลวตรงไหนมันมากน้อยกว่ากัน แล้วทำไมท่านไม่ตั้งกฎบ้างครับว่าใครร่วมคิดคบรัฐประหารอะไรอย่างเงี้ย ห้ามมาเป็นสมาชิกนักการเมืองห้ามมาเป็นนักการเมืองอีกไม่มีนะครับหลายประเทศเขาทำนะครับอเมริกาเนี่ย ต้องมีกี่ปีถ้าท่านเป็นทหารแล้วท่านถึงจะมาเล่นการเมืองได้ ผมก็สงสัยนะครับในความเป็นคนดีนะครับ ว่า ถ้าเราปกครองในความเป็นคนดีกันหมดเนี่ยทำไมไม่ระบุไปเลยครับว่าสมาชิกของพรรคการเมืองต้องเป็นภิกษุสงฆ์อย่างเดียวในชั้นอรหันต์ด้วย ผมก็เลยสงสัยว่าคนดีมันคืออะไรกันแน่ครับท่านประธานผมเลยไปเปิด Google นะครับอินเทอร์เน็ตดูนะครับก็ไปเจอเว็บพันทิปท่านหนึ่งได้เขียนไว้ คนดีครับแล้วลองมาเช็คกันนะครับว่าใครเป็นคนดีบ้างหรือไม่คนดีบ้างลองตรวจตัวเองกันดู คนดีคือคนไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นครับ คนดีคือคนที่มองทุกความคิด เห็นผู้อื่นอย่างเป็นธรรมครับ คนดี คือคนที่ไม่บอกว่าผู้อื่นไม่ดี และไม่ดูถูกดูแคลนผู้อื่น คนดีคือคนที่เคารพสิทธิของผู้อื่นครับถ้าเป็นคนดีนะครับพวกเราถ้าเราทุกคนเป็นคนดีนะครับในจังหวะนี้เราก็ควรจะโหวตให้ร่างของท่านธีรชัยพันธุมาศที่เป็นการเคารพสิทธิของผู้อื่นมากที่สุดครับขอบคุณมากครับ